สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย และบลจกรุงศรีลงทุนในกองทุนรวม เลือกบลจกรุงศรีโทร 02-657-5757 Plan your money โทร 1572 กด 5 ให้คำแนะนำการออมและการลงทุน
สวัสดีครับผมเนมแกสโนวานะครับผมมีคำถามอยากจะถามว่าสำหรับคนที่มีหนี้หลายๆประเภทเนี่ย เรามีวิธีเรียงลำดับความสำคัญกำจัดหนี้เนี่ยยังไงบ้างครับผมอยากจะทราบ
สวัสดีค่ะคุณนิวัฒน์คะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
ค่ะวันนี้เราอยู่กับคุณนิวัฒน์ กาญจนภูมินทร์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะคะวันนี้จะมาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับวิธีการบริหารจัดการหนี้ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะข้อคิดแรกที่คุณนิวัฒน์นำมาฝากกันก็คือเรื่องของการบริหารจัดการหนี้รูปแบบใหม่ก็ว่าได้
ครับ
หลายคนอาจจะคุ้นชินว่าเราต้องชำระหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงๆก่อนแต่วิธีนี้แตกต่างออกไป
ครับผม
ใช่ไหมคะที่เขาใช้ชื่อว่า Debt snowball payment plan คืออะไรคะคุณนิวัฒน์
ครับผม จริงๆก็คือการวางแผนสำหรับคนที่เราจริงๆแล้วเราเวลาเรามีหนี้เนี่ยหลายๆคนเป็นอย่างนั้น ที่เราได้ยินว่าคนนึงมีบัตรเครดิตหลายๆใบ
ค่ะ
เวลาเรามีหนี้ของบัตรเครดิตหลายๆใบ ใช้ตัวนี้ชำระตัวนี้ก็ไปถอนตัวนั้นมาจ่ายตัวนี้
ใช่ เอามาโปะ
พอมันเริ่มมีเยอะขึ้นนี่เริ่มชักเอาไม่อยู่ ฉะนั้นประเด็นก็คือว่า Debt snowball นี่มันเป็นเทคนิคอันหนึ่งในการจัดการหนี้วิธีการก็ไม่มีอะไรครับเป็นเรื่องของจิตวิทยา
ค่ะ
คือเราเอาหนี้ทั้งหมดเนี่ยมาเรียงกันดู
ค่ะ
จากมากไปหาน้อย นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุด เราก็ต้องดูว่าอันแรกเลย ต้องชำระทุกอันให้ตรงเวลาก่อนทุกหนี้ทุกอันให้ตรงเวลา
ค่ะ ต้องตรงเวลาก่อน
นะครับต้องตรงเวลาก่อน เสร็จแล้วเนี่ยส่วนที่เหลือ
ค่ะ
เพราะเรากำลังจะแก้ไขปัญหาหนี้ของเราส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็เอาเงินเนี่ย ที่เหลือเนี่ยไปชำระหนี้ที่น้อยที่สุดก่อน เพราะเวลาเรามีหนี้หลายๆตัว 5-6 ตัว 7-8 ตัวเนี่ย
ค่ะ
เรา จะ manage ไม่ได้
ไม่ได้เลย
จัดการลำบากมากเพราะฉะนั้นเราเริ่มชำระหนี้ตัวที่น้อยที่สุดเพื่อให้หนี้ตัวที่น้อยเนี่ยมันหมดไปก่อน
ค่ะ หมายถึงยอดหนี้ใช่ไหมคะไม่ต้องดูดอกเบี้ยเลย
ใช่ครับ ใช่แต่ที่สำคัญทุกๆตัวทั้ง 5-6 ตัวเนี่ย
ต้องชำระตรงเวลา
เราต้องชำระให้ตรงเวลาก่อนนะครับแล้วก็ชำระตัวที่มียอดหนี้น้อยที่สุด
ค่ะ
เพื่อให้หนี้ตัวนั้นหมดไปพอเราจาก 6-7 ตัวเหลือ 4-5 ตัวเหลือ 2-3 ตัวแล้วก็เหลือตัวเดียว มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราบริหารหนี้จัดการเรื่องหนี้แล้วมันเอาอยู่
สบายใจ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามีหนี้หลายๆบัญชีเนี่ย
ค่ะ
โอ้เป็นเรื่องยากครับ
อือฮึเพราะฉะนั้นนี่คือเคล็ดลับนะคะว่าแม้จะไม่ได้ทำให้ประหยัดดอกเบี้ยจ่ายมากที่สุดเพราะว่าไม่ได้เรียงลำดับตามดอกเบี้ยจ่ายแต่จะทำให้เราเนี่ยพบว่าจำนวนหนี้ที่เป็นเจ้าหนี้ของเราเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วซึ่งก็ทำให้เรารู้สึกปลดหนี้ได้จริงแล้วก็มีกำลังใจด้วย
เหนื่อย รู้สึกมีกำลังใจนั่นคือเรื่องของจิตวิทยาที่สำคัญใช่ครับ
<laughs> หัวใจสำคัญเลย เหมือนที่คุณนิวัฒน์บอกไว้ตั้งแต่แรกว่ามันคือจิตวิทยา
ใช่ครับ
นะคะทีนี้มาดูกันต่อว่าในเรื่องของการบริหารหนี้เนี่ยหลายคนก็เลือกวิธี refinance ค่ะคุณนิวัฒน์
ครับผม
refinance เนี่ยหมายถึงอะไรกันแน่นิยามของมันแล้วก็มีวิธีอื่นๆที่จะทำให้เขาช่วยบริหารจัดการหนี้ได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับจริงๆ refinance เนี่ยเราพูดถึง refinance ก็คือการที่เราเปลี่ยนเจ้าหนี้
ค่ะ
นะครับก็คือ หากู้เงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อจะมาชำระคืนเงินอีกก้อนหนึ่ง
อือฮึ
แต่เหตุผลที่เราจะทำอย่างนั้นเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าไอ้หนี้ก้อนเดิมของเราเนี่ยมันเป็นภาระสูงกว่าคืออัตราดอกเบี้ยสูงกว่านะครับอย่างนี้เราก็จะกู้เงินก้อนหนึ่ง
ค่ะ
มาชำระอีกก้อนเดิม
อือฮึเนี่ยปรับไปที่ต่ำกว่า
นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ใช่ครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการ save อัตราดอกเบี้ย
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่จะพบกันใน เรื่องของสินเชื่อบ้าน
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะตอนที่อัตราดอกเบี้ยในตลาดมันลดลง
อือฮึ
นะครับเราก็จะทำการรีไฟแนนซ์ตัวนี้
ค่ะ
หรือสินเชื่อบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพบว่า 2-3 ปีแรกเนี่ย เขาเรียกว่า teaser rate
อือฮึ
คือให้อัตราดอกเบี้ยต่ำๆหรือ
ค่ะ
6 เดือนแรกไม่มีดอกเบี้ยก็มี
0%
ใช่ไหมครับไปถึงปีที่3พอพ้นปีที่3ปั๊บเป็น MLR
ลบ
ลบ 0.25 อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันเป็นอัตราดอกเบี้ยประมาณ
<laughs> ค่ะ
6-7% ละ ฉะนั้นวิธีการก็คือเราก็ refinance ก็คือไปกู้เงิน
อือฮึ
จากอีกสถาบันการเงินหนึ่ง มาชำระคืนซึ่งเวลาเราไปกู้ใหม่เขาก็สถาบันใหม่เขาก็จะให้ teaser rate
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับก็ประมาณ 2% 3% หรือ 0% ในช่วง 6 เดือนแรกอย่างที่ผ่านมาอันนี้ก็เป็นวิธีบริหารหนี้อย่างหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามเวลาเรา
อือฮึ
refinance สินเชื่อบ้านเนี่ย
ค่ะ
มันมีภาระหลายๆอย่างมันมีเรื่องค่าประเมินค่าจำนองหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอีกวิธีหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเขาเรียกว่า
อืม
modify loan
คือยังไงคะ
คือเจ้าหนี้รายเดิมอะครับ
ค่ะ
ที่เขาอยู่กับเราเนี่ย ที่เขาเป็นเจ้าหนี้เราอยู่นะครับ เขาคุ้นเคยกับเราอยู่แล้วแล้วเราก็จ่ายดีเขาก็ไม่อยากเสียเราไปถูกไหมครับ
อืม
แล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดเรารีไฟแนนซ์ออกไปเงินที่เขาได้รับคืนเขาก็ต้องไปหาลูกค้ารายใหม่
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาก็ไม่รู้จักอีกว่าลูกค้ารายใหม่จะชำระดีหรือเปล่า
ต้องไปเมินลูกค้าอีก
แล้วลูกค้ารายใหม่ที่เขาได้มา เขาก็ยังต้องให้สิ่งที่เราเรียกว่า teaser rate
อ๋อค่ะ
อีกเหมือนกันถูกไหมครับเพราะรายใหม่
เป็นโปรโมชั่น
เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือคุยกับเจ้าหนี้รายเก่าว่าเราขอ modify loan สักนิดนึง
อื
ไม่ใช่เป็น M ลบ 0.25 ขอเป็นสัก
ลดลงหน่อยได้ไหม
M ลบ3 M ลบ4หรือมีโปรโมชั่นเหมือนอย่างที่เหมือนลูกค้ารายใหม่ได้ไหมแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ให้เหมือนลูกค้ารายใหม่นะครับ
ค่ะ อือฮึ
แต่เขาจะให้อัตราที่พิเศษลงมาไม่ใช่อัตราที่ตามสัญญาปกติแน่นอนครับสถาบันการเงินไม่อยากเปลี่ยนลูกหนี้
ค่ะ
เพราะเราอยู่กับเขาตั้ง 3-4 ปีแล้วเนี่ยเขารู้จักเราแล้วว่าเราชำระดี
มีต้นทุน อือฮึ
แต่ที่สำคัญเราต้องมีประวัติที่ดีนะครับ
ต้อง <laughs> ต้องเป็นลูกค้าที่ดีด้วย
ใช่ครับฉะนั้น modify loan มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งเราไม่ต้องไปจดจำนองใหม่
อืม
เราไม่ต้องไปประเมินใหม่
ประเมิน
นะครับฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการวางแผนการเงินประหยัดดอกเบี้ย
เขายอมเราใช่ไหมคะ
ยอมครับผมเองก็เคยทำ
อ๋อค่ะแต่ต้องเป็นลูกหนี้ที่ดีนี่คือเงื่อนไขหลัก
นะครับ แต่ต้องเป็นลูกหนี้ที่ดีนี่คือสิ่งสำคัญใช่ครับคุณเฟิร์น
เพราะฉะนั้นรีไฟแนนซ์เนี่ยนะคะแม้ว่าจะเป็นวิธีที่ดีในการที่จะลดดอกเบี้ยในการที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนสถาบันการเงินนะคะแต่ว่าถ้ามาลองคิดค่าธรรมเนียมแล้วอาจจะไม่คุ้มก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณนิวัฒน์แนะนำเฟิร์นก็เพิ่งทราบก็คือการ
ครับ
modify หนี้นั่นเอง
ครับเพราะสถาบันการเงินเขาก็ไม่อยากเสียลูกหนี้อย่างเราไป
ก็คือคุยกับสถาบันการเงินเจ้าเดิมนั่นแหละให้เขาลดดอกเบี้ยเราลงหน่อย
นะครับ ครับ ครับ ใช่ครับผมว่าเป็นวินวิน
นะคะ มาดูข้อคิดดีกว่านะคะหลายคนพอรู้วิธีการบริหารจัดการหนี้แล้วเนี่ยแน่นอนว่าในเรื่องของการเป็นหนี้เราบอกแล้วว่ามันก็เกิดจากความต้องการของเราเนี่ยแหละมี
ครับผม
need กับ
ครับ
want ถ้า need ก็โอเคเป็นความจำเป็นแต่ถ้า
ครับ
want เป็นความต้องการที่ไม่ได้ก็ได้แต่ได้ก็ดีใช่ไหมคะทีนี้ข้อคิดในการก่อหนี้ครั้งต่อไปคุณนิวัฒน์ก็มีมาฝากประมาณ7ข้อด้วยกัน
ครับ ครับ ครับผม
เริ่มต้นข้อแรกเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ข้อแรกเนี่ยง่ายๆเลยครับ ที่เราบอกว่า need กับ want สิ่งแรกที่เราถามตัวเราเองก่อนว่า
อืม
do we really need it
อืม
ใช่ไหมเราต้องการมันตอนนี้หรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหมถ้ามันจำเป็นไหมถ้ามันไม่จำเป็นก็ไม่เอา
อือฮึ
หรือถ้ามันจำเป็นต้องการเดี๋ยวนี้หรือเปล่าถ้าไม่ต้องการเดี๋ยวนี้ก็
อืม
รอไปก่อนนะครับฉะนั้นนั่นคือสิ่งสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญคือถ้าเรา
ค่ะ อย่าโกหกตัวเองด้วยนะ <laughs> ใช่ไหมคะ
need มันแล้วเนี่ยเราต้องรู้ว่า we be able to pay นะครับฉะนั้นเราต้องสามารถจะชำระมันด้วย
อืม
นะครับนั่นคือสิ่งสำคัญในข้อที่1 นะครับข้อที่2เนี่ย
ค่ะ
เราต้องไม่ลืม ว่าเวลาเราใช้สินเชื่อเนี่ย
อือฮึ
เราไม่ได้ใช้เงินตัวเอง
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช้เงินอนาคต
เราใช้เงินของสถาบันการเงินซึ่งบางคนบอกว่าแล้วเราก็ต้องชำระคืนก็คือเงินอนาคตของเรา
แต่ไม่ใช่เงินตอนนี้ของเรา
ใช่ครับฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าต้องเข้าใจว่าตัวนี้มันไม่ใช่แค่เงินอนาคตของเราแต่มันรวมถึงภาระดอกเบี้ยที่ตามมาด้วย
อืม
ฉะนั้นอันนี้ก็ต้องคำนึงถึงว่าจะก่อหนี้ จะมีสินเชื่อเนี่ยต้องคิดถึงตรงนี้นะครับ
มีราคาที่ต้องจ่ายคือดอกเบี้ยนั่นแหละ
ใช่ครับ สิ่งที่3นะครับ
ค่ะ
ถ้ามีอะไรที่เราคิดว่าเราอยากจะซื้อ
อือฮึ
แทนที่จะต้องซื้อแล้วผ่อน ลองดูว่าถ้าเราเก็บเงินเป็นงวดๆแล้วรอถึงตรงนั้นถ้ารอได้นะครับ
ค่ะ
แล้วค่อยใช้เงินตรงนั้นเนี่ยซื้อบางทีผมคิดว่านะครับบางคนเนี่ยเก็บเป็นงวดๆเก็บไปสัก 24 งวดพอเก็บเสร็จ
ไม่อยากได้ละ
ไม่อยากได้เพราะว่ารู้สึกว่าโอ้โหตัวเองนี่ใช้กำลังอย่างมากในการเก็บ 24 งวดเสียดายที่เอาเงินตรงนั้นไปใช้จ่าย
ค่ะ อืม
ในสิ่งตรงนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นเรื่องของ ลองดูแต่ว่าถ้าเราทำได้แล้วมันจำเป็นก็
ค่ะ
เป็นการใช้เงินตรงนั้นในการซื้อแล้วจริงๆเงินตรงนั้นเราเก็บเนี่ยเราได้ดอกเบี้ยอีกแทนที่เราจะต้องไปจ่ายเงินงวดไปเสียดอกเบี้ยนะครับ
ถูกต้อง เสียดอกเบี้ย ค่ะคิดกลับกัน
ใช่ครับ
ถ้าเราคิดว่าเราจะผ่อนรายเดือนก็เปลี่ยนใหม่นะคะว่าก็มาเก็บเงินตัวเองนี่แหละไม่ต้องไปเสียดอกเบี้ยให้ใคร
ใช่ครับ
เป็นงวดๆจะได้รู้ว่าเรา need มันจริงๆหรือเปล่าก็กลับไปข้อเดิมเหมือนกันนี่คือข้อ3 นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับส่วนข้อ4เนี่ยถ้าเราจำเป็นต้องมีสินเชื่อ
ค่ะ
ก็ต้องหาสินเชื่อที่ให้ภาระเราน้อยที่สุดคืออัตราดอกเบี้ยน้อยที่สุด
อืม
สินเชื่อส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าจะภาระน้อยมันก็ต้องมีหลักประกัน ให้ธนาคาร
ค่ะ
นะครับฉะนั้นถ้าเราจะต้องการสินเชื่อ personal loan แบบไม่มีหลักประกันเนี่ย
อืม
ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงถ้าเรามีหลักประกันอะไรอยู่ใช้ตัวนั้นในการกู้ยืม
อือฮึ
นะครับเราก็จะได้อัตราดอกเบี้ยที่ถูกลง
ที่ดูกว่า
นะครับ ข้อที่
ค่ะ
5นะครับ ในการขอสินเชื่อเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือต้องเปรียบเทียบต้องมีข้อมูล
ใช่ค่ะ
เราต้องรู้ก่อนว่าอัตราดอกเบี้ยเป็นยังไงการให้บริการยังไงมีเงื่อนไขอะไรไหมมีค่าธรรมเนียมอะไรไหมนะครับเพื่อจะให้
อืม
สิ่งที่เราได้ในสินเชื่อเนี่ยมัน เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับและวางแผนได้นะครับข้อที่6เนี่ยครับก็ชำระหนี้ให้หมดเร็วที่สุด
ค่ะ อือฮึ
นะครับก็เป็น ถ้าเรามีส่วนที่เหลือพยายามจะชำระหนี้ให้หมดให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อจะได้ลดภาระดอกเบี้ยของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ถ้าเราเริ่มชำระไม่ไหวอันนี้สำคัญ
ทำกันยังไงดีคะ
คุยกับเจ้าหนี้ คุยกับเจ้าหนี้เพราะว่าเจ้าหนี้ก็ไม่อยากได้หนี้ของเราที่เป็น
อืม
NPL
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คุยกับเจ้าหนี้ครับลองดูว่า รีไฟแนนซ์ได้ไหม
อืม
ขยายเวลาชำระได้ไหมเพื่อจะให้แต่ละงวดมันน้อยลง
ค่ะ
หรือว่า หาวิธีเปลี่ยน ตัวแบบรูปแบบของตัวหนี้นั้นนะครับที่สำคัญก็คือทำไงไม่ให้หรือพักชำระขอชำระแต่
อือฮึ
ดอกเบี้ยก่อนนะครับหาวิธีคุยกับเจ้าหนี้เพราะเจ้าหนี้เองก็ไม่อยากให้เราเป็นลูกหนี้ที่ผิดนัดนะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญ
อืม ค่ะ ก็อยากได้บางส่วนจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่คือ7วิธีนะคะที่เป็นข้อคิดในการก่อหนี้ครั้งต่อไปนะคะถามตัวเองก่อนว่าเรา need จริงๆหรือเปล่าของนั้นจำเป็นไหมนะคะอย่าลืมว่าเงินที่ได้มาจากการขอสินเชื่อแลกมาด้วยราคาที่ต้องจ่ายคือดอกเบี้ยนะคะถ้าไม่จำเป็นไม่ด่วนลองเก็บเงินเป็นงวดๆดูนะคะดอกเบี้ยที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันถูกกว่าดอกเบี้ยที่ไม่มีหลักทรัพย์ประกันค้ำประกันนะคะดังนั้นถ้าเราจะกู้เนี่ยนะคะก็พยายามให้มีสินทรัพย์ในการค้ำประกันด้วย
ใช่ครับ
สอบถามข้อมูลให้ดีนะคะแล้วก็เปรียบเทียบในแต่ละประเภทของสินเชื่อรวมถึงชำระหนี้ให้หมดเร็วที่สุดแล้วก็ถ้าชำระไม่ไหวจริงๆก็ต้องคุยกับเจ้าหนี้นะคะคุณนิวัฒน์คะและยังพอมีเวลาอยู่บ้างนะคะให้คุณนิวัฒน์เล่าให้ฟังในประสบการณ์ส่วนตัวคุณนิวัฒน์เองก็อยู่ทางด้านของ
ครับ
สายการเงินมายาวนานเหมือนกันนะคะ
ครับ
เจอคนที่ประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จทางการเงินมาก็เยอะ อยากแชร์มุมมองไหนให้กับคนได้ฉุกคิดก่อนก่อหนี้ แล้วก็จัดการหนี้ของตัวเองเพื่อได้มีออมในอนาคตค่ะ
ครับคือผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าทุกวันนี้ยิ่งโดยเฉพาะที่เรามีเรื่องของเครดิตบูโรเข้ามา ฉะนั้นผมว่าการก่อหนี้เนี่ยสิ่งแรกที่สำคัญคือเราต้องรู้ว่าเราต้องรับผิดชอบได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าแล้วเราต้องชำระได้นั่นคือสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเวลาที่เราผิดนัดชำระ เราก็จะมีประวัติเรื่องการผิดนัดชำระอยู่
ใช่ค่ะ
ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าป้องกัน ไม่ให้มีประวัติเสีย ดีกว่า มีประวัติเสียแล้วไปแก้เพราะการแก้เนี่ยเป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้
แล้วค่อยไปแก้ อือฮึ
มันยากแก้มันแก้ได้ด้วยวิธีการเราต้องใช้เวลาในการแก้ไข
ค่ะ
ต้องไปปรับมัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือ กู้นะครับในสิ่งที่จำเป็นนะครับก่อนหนี้ในสิ่งจำเป็นฉลาดเลือกวิธีการที่จะทำไงให้ภาระเราน้อยที่สุด
อือฮึ ค่ะ
นะครับแล้วก็เมื่อมีปัญหาคุยกับเจ้าหนี้
อืมฮึชัดเจนทีเดียวนะคะทีนี้หลายคนก็ใช้เรื่องของหนี้สินมาเป็นข้ออ้างในการไม่ออมและไม่ลงทุน
ครับผม ครับ
คุณนิวัฒน์มองว่าคนที่เป็นหนี้ลงทุนได้ไหมคะจริงๆแล้ว
ผมว่าได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราลงทุนแม้กระทั่งอย่างเช่นเราลงทุนใน สินเชื่อบ้าน
ค่ะ
เรามีหนี้คือเราก่อหนี้เป็นสินเชื่อบ้าน
อือฮึ
นะครับในขณะเดียวกันเรามีสินทรัพย์ที่เป็นบ้าน ซึ่งบ้านเนี่ยถ้าเราไม่ซื้อราคามันก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่เลยค่ะ
ฉะนั้นนั่นคือการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับผมมองอย่างนี้ครับถ้าเรามองเหมือนกับเขาเรียกว่างบดุลส่วนบุคคล
อือฮึ
ก็มีด้านสินทรัพย์กับ
หนี้สิน
หนี้สิน เวลาเรากู้เนี่ยเราเป็นหนี้
ค่ะ
แต่เราก็มีสินทรัพย์คือบ้านขึ้นมา
ใช่เพราะเท่ากันพอดี
ใช่ครับแต่เวลาเราบัตรเครดิตเนี่ยเวลาเราใช้บัตรเครดิตเราเป็นหนี้
อือฮึสินทรัพย์เหรอคะ
แต่สินทรัพย์มันไม่มีฉะนั้นบัตรเครดิตเป็นหนี้ที่ไม่ควรทำ
<laughs> อือฮึ
นะครับฉะนั้นจริงๆแล้วบัตรเครดิตผมว่าถ้าจะใช้บัตรเครดิตเราควรจะชำระเต็มถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ประโยชน์กับเรานะครับหนี้อีกประเภทหนึ่งแม้อาจจะไม่ได้โชว์สินทรัพย์ทันทีแต่ก็เป็นหนี้ที่น่าจะ
อืม ค่ะ
มีประโยชน์ก็คือเพื่อการศึกษา
ค่ะ
นะครับเวลาเรากู้เพื่อการศึกษาเรามีหนี้แต่ด้านสินทรัพย์เราไม่เกิด
ใช่ค่ะ อือฮะ
แต่จริงๆแล้วมันเกิดครับมันเกิด intellectual property มันเกิด ทรัพย์สินทางปัญญา
อือฮึ
ซึ่งจริงๆ <coughs> มันยังไม่เกิดมูลค่าแต่มันทำให้เรามีโอกาสมีรายได้เกิดขึ้นในอนาคตที่สูงขึ้นนะครับฉะนั้นอันนั้นเป็นการลงทุนอีกอย่างหนึ่ง
ในอนาคต
ฉะนั้นผมคิดว่าทำได้ในขณะเดียวกัน
อืม
เราอาจจะมีการลงทุนนะครับอย่างเช่นเราเห็นอยู่แล้วว่าการลงทุนในสินทรัพย์บางตัวนะครับถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวอาจจะให้ผลตอบแทน 6-7% อย่างเช่น property fund อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เวลาเรากู้ซื้อบ้านอัตราดอกเบี้ยช่วงต้นเราอาจจะเหลือ
ค่ะ
3-4%
ค่ะ
ฉันเป็นผมก็คงเอาเงินแทนที่จะรีบไปจ่ายก็คงเอาเงินตรงนั้นนะครับมาซื้อ property fund เป็นการลงทุนไปก่อนเป็นการชั่วคราวนะครับ
อือฮึ
ฉะนั้นสิ่งอะไรก็ตามผมว่าถ้าเราเห็นส่วนต่างของ ผลตอบแทนกับ กับตัว
ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยของหนี้เนี่ยนะครับมันมีส่วนต่างกันแล้วผลตอบแทนดีกว่าดอกเบี้ย
ก็ควรจะลงทุน
ก็ควรจะลงทุนนะครับนั่นคือการใช้เงินให้มันก่อเกิดประโยชน์เป็นเงินต่อไป
ค่ะ
นะครับ
ชัดเจนทีเดียวนะคะเป็นหนี้ก็ลงทุนได้นะคะถ้าเราเห็นโอกาสจากการลงทุนนะคะแล้วก็ส่วนต่างของผลตอบแทนที่เราจะได้รับกับดอกเบี้ยที่เป็นหนี้มีช่องว่างนะคะแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เราลงทุนการลงทุนพร้อมกับการเป็นหนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดนะคะแต่ที่สำคัญเราก็ควรบริหารจัดการหนี้ให้ดีที่สุดและที่เป็นจุดสำคัญกว่านั้นก็คือต้องจัดการเรื่องของการก่อหนี้ว่าไม่จำเป็นไม่ก่อนะคะ
ครับ ใช่ครับ
วันนี้ถือว่าครบถ้วนแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากสำหรับคุณนิวัฒน์ กาญจนภูมินทร์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินนะคะที่มาเล่าให้เราฟังเดี๋ยวครั้งหน้าก็จะมีอีกหนึ่งท่านนะคะมาแบ่งปันมุมมองเรื่องของการลงทุนแล้วหลังจากที่บริหารจัดการหนี้เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณนิวัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
ส่วนใครนะคะอยากจะติดตามเพิ่มเติมนะคะสำหรับ Smart Money กระเป๋าตังค์กระเป๋าตุงนะคะก็สามารถติดตามได้ในทุกๆวันศุกร์นะคะเวลานี้เลยนะคะหรือว่าคลิกเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของแฟนเพจของเราก็ได้ Smart Money _ Money Channel นะคะวันนี้หมดเวลาของรายการลงแล้วเฟิร์นและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย สมาคมตลาดตราสารหนี้ไทย